เป็นไก่ตัวแม่ ไก่ป่าน้ำหนึ่งเป็นไก่ตัวแม่ครับ นี่ลักษณะไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวแม่เป็นจั่งซี้ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ เป็นไก่นี้ไก่อายุบ่จักเดือนครับ ประมาณแปดเก้าเดือนนี่แหละครับ ครับขึ้นคอนครับ ขึ้นคอนครับ ขึ้นคอนก็มาถ่าย ลงคลิปครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นคอน นี่ก็ ออกมา นี่บักจอบหลอยครับ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะบักจอบหลอย ไล่เตะแต่ ไก่ป่าตัวผู้ครับ รุ่นเดียวกันครับ ไปแล้วครับจะไปเตะแต่ตัวไก่ป่าตัวผู้ครับ เป็นหวงตัวแม่ครับ
ย้ายคือย้ายมึง เงี้ยว ย้ายมึงดี เงี้ยวขืน
ไปแล้ว ไปเลยเตะไก่ป่า ตัวตัวผู้ครับ ตัวนี้ก็จะตามไป อันนี้ก็ไก่ป่าน้ำหนึ่งกันครับ ก็จะขึ้นค้อนอยู่ค่ะมันขึ้นค้อน <coughs> จับมันยากครับมันขึ้นค้อนนอนอยู่ค้อนครับจับมันยาก
ควันอยู่ดีแม่
จับยากครับเพราะมันขึ้นค้อนนอนค้อนนอนต้นสูงครับแล้วบินเก่งครับ มันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง ครับ นี่ตัวแม่ก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับนั่นครับ ก็สิขึ้นอยู่บนต้นไม้หลายตัวครับ อ่าจะจะเป็น แมวเป็นหมาก็เอามันบ่ได้แล้วช่วงนี้ครับมันบินอย่างเดียวครับ ครับเริ่มบินเริ่มบินแล้ว ครับ แล่นแล้วครับ เริ่มบิน ตัวแม่ก็เป็นไก่พันธุ์หมดนะครับแต่ว่าก็รอ น้ำสองครับ ก็รอน้ำสอง แต่ว่าครับ ก็มีน้ำสอง ได้อยู่คอกหนึ่งที่ออกมาครับน้ำสอง ครับ ตัวนี้ก็อยู่หม้องนี้ครับเนี่ยคนเปลี่ยนอยู่หม้องนี้ครับตัวนี้เป็นไก่ต่อครับตัวแม่ไก่ต่อตัวนี้ครับ ถ้าเป็นไก่ต่อเนี่ยสิบ่ สิบ่บินลงปานใดครับสิอยู่นิ่งครับ อันนี้เป็นไก่ต่อสิอยู่นิ่งปกติครับบ่ค่อยสิ ตกใจตื่นง่ายๆครับนี่เป็นไก่ต่อครับ ไก่ต่อตัวแม่ผมมีอยู่ตัวนี้ประมาณห้าหกตัวครับ อ่าปีนี้คงสิได้ไก่ น้ำสองได้หลายคอกแล้วครับ ก็มีคอกที่ชุดที่สองก็ อ่ามี แตกออกมาแล้วครับ ชุดแรกก็ทางพูนทางอ่า เอฟ ซี ทางน้องๆทางนายูงเพิ่นมา เหมาไปเรียบร้อยแล้วครับ ราคาก็ราคาเป็นกันเองมิตรภาพครับ บ่หลายดอกครับเอาสองร้อยบาทครับ สองร้อยบาทหลายโตครับประมาณเกือบยี่สิบครับ ก็ราคาเป็นกันเองสองร้อยบาทครับ ก็ นี่ให้เบิ่งนี่คือไก่ไก่ต่อครับไก่ต่อไก่ต่อก็ให้เบิ่งลักษณะปกแบบนี้แหละครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อครับทางช่องประเด็นจินพละครับก็กราบขอบคุณหลายครับสำหรับผู้ติดตามสำหรับผู้ เข้ามาเบิ่งครับ